ตำรวจ ตำรวจ
ไอ้มีนอยู่ไหน ไอ้มีนอยู่ไหน ไอ้มีนอยู่ไหน
ตำรวจ ชื่ออะไร เปิดไฟหน่อย มีนนะ มีนมีนมามามา มา โอเค
กุญแจมือหน่อย
เอาหมายมา กระทำความผิดฐานลักทรัพย์ในเวลากลางคืน โดยใช้ยานพาหนะเพื่อความสะดวกแก่การกระทำผิด หรือการพาทรัพย์นั้นไปเพื่อให้พ้นการจับกุม นะเรามีสิทธิ์ให้การหรือไม่ให้การก็ได้
รับทุกอย่างอะพี่แต่คือเรื่องที่เป็นข่าวว่า ผมไปเอาเงินเขาอะผมไม่ได้เอาไปพี่
มีนกำลังจะบอกว่า เหยื่อโกหก
ใช่โม
ใครเป็นโม
ผมปลอมเป็นโมเองพี่
ชื่ออะไรโมอะไร
ไม่มีชื่อพี่
ในไลน์เราใช้ชื่อโมอะไรอะ
อ๋อ ผมชื่อไอ เหมียวครับ
ฮะ
เหมียวพี่
เมียวโมเมียว
ใช่ครับ
และลูกค้าก็เป็น เป็นใคร
เป็นเราเองพี่
เป็นเราเอง
ครับ
เราทำกี่คนแล้ว
ประมาณเจ็ดแปดคนได้พี่
หืม
ประมาณเจ็ดแปดคนพี่
ถ้าเอาหน้า มีนพระรามสามออกเนี่ย กล้าไหม
คือ เอาออกไปผมก็กลัวแบบมีผู้เสียหายมาเพิ่มทั้งที่
เอ้าไหนบอกเจ็ดแปดคน
ที่เราจำอ่ะพี่มันแค่เจ็ดแปดคนแต่ว่า
แล้วแล้วไม่กลัวผู้เสียหายมาเพิ่ม
เพราะบางทีเราไม่รู้อ่ะพี่ว่าผู้เสียหายอันเนี้ยจริงหรือไม่จริงเพราะผมก็จำไม่ได้ใช่ไหมพี่
ตำรวจเขาตรวจสอบได้
นะครับ
ถ้าในเบื้องต้นผู้เสียหายเกินแปดคนทำไง พูดแบบแมนเองบอกแปดคน
ใช่พี่
ถ้าเกินแปดนะ
ผมก็ยังไม่รู้เลยพี่
ไม่รู้คือ เราเล่นยาไหม
ไม่เล่นครับ
ตรวจเจอไหม
ตรวจได้ครับ
ไม่ใช่ตรวจจะเจอไหม
ไม่เจออยู่แล้วพี่เพราะผม
อืมอย่าท้าทายดิเนี่ยนิสัย ท้าทายเองบอกว่าไม่ได้ท้าทายแค่นี้ยังท้าทายเลย เคยถูกจับไหม
เคยถูกจับตอนปีห้าเก้ารอบนึงครับ
ข้อหา
จำหน่ายยาเสพติดครับ
ยาอะไร
ตอนนั้นยาไอครับ
อยากจะบอกอะไรกับ ทางน้องๆผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อ ผ่านผมมา
ก็ ขอโทษครับ
ยังไง
ก็คือ ผมจะเข้าไปชดใช้กรรมที่ผมทำไว้แล้ว ออกมาก็จะไม่ไม่อะไรแล้วครับ
นะวันนี้เราพูดเอง เราพูดเองมีนว่าเราชดใช้กรรม วันนี้คือชดใช้กรรม เข้าใจไหม
ครับ